แค่นี้สวนสัตว์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของประดิษฐ์ชิ้นถัดไปนั่นก็คือการทำ OX มหาสนุกนั่นเองค่ะ
จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆมาประดิษฐ์สิ่งของง่ายๆ ที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า DIY ง่ายนิดเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ พี่โบได้สอนน้องๆ ในการประดิษฐ์ทั้งของเล่นของใช้กันมาหลายชิ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับวันนี้พี่โบบอกเลยว่าสิ่งประดิษฐ์ของเราเนี่ยน่าติดตามมากๆ เพราะว่าพี่โบจะพาน้องๆ มาทำของเล่นที่สนุกสุดๆไปเลย และของเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือสวนสัตว์ทำเองอ่าถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์สวนสัตว์ทำเอง กระดาษลัง กระดาษสี ผ้าสักหลาดสีเขียว ตุ๊กตาสัตว์ ไม้เสียบลูกชิ้น ดินสอ สีอะคริลิก พู่กัน กาว กรรไกร คัตเตอร์ ในการทำสวนสัตว์ทำเองนะคะน้องๆ เราจะต้องสร้างรั้วให้กับคอกสัตว์ของเรากันก่อนค่ะ พี่โบก็จะเลือกใช้กระดาษสีขึ้นมานะคะ แล้วก็ความกว้างทั้งหมดสามเซนติเมตรด้วยกันแบบนี้นะคะ ส่วนความยาวเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ น้องทากาวลงไปเลยนะคะ บางๆ จากนั้นใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ วางลงไปเอียงๆแบบนี้เลย ก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเลยนะ แบบนี้ ทีนี้ก็ดึงไม้ออกมาแบบนี้เลย โอเค แล้วเมื่อน้องๆได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ พี่โบจะทำความยาวทั้งหมด สิบเซนติเมตรด้วยกันค่ะ เราก็จะมาตัดหัวตัดท้ายออกได้เลยแบบนี้นะคะ รั้วของน้องๆเนี่ย น้องๆสามารถเลือกสีตามที่ตัวเองชอบในการใช้ได้เลย อ่า น้องก็ต่อลงไปเลย น้องจะสร้างกี่รั้วก็ได้นะ อ่า อันนี้น้องๆต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ รอจนกว่ากาวจะแห้งนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพี่โบจะพาน้องๆมาทำพื้นที่ของสวนสัตว์กัน โดยเราจะตัดกระดาษลังออกมา น้องๆนะคะ สามารถตัดพื้นที่สวนสัตว์เนี่ยขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะ เอาที่ตัวเองชอบเลย นี่แล้วเราก็จะใช้ผ้าสักหลาดนะคะ สีเขียว เราก็จะตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะ ทีนี้เราก็ทากาวแปะได้เลยค่ะน้องๆ น้องก็กดๆเอาไว้หน่อยหนึ่งนะคะ จนกว่ากาวจะแห้งค่ะ ต่อมาเราจะมาทำกำแพงกันค่ะ โดยที่น้องๆนะคะ ตัดกระดาษลังให้เท่ากับขอบชนขอบแบบนี้เลยนะคะ น้องๆก็ตัดออกมาทั้งหมดสี่ด้านด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาทาสีกันค่ะ โดยที่สีที่พี่โบ๊ทจะทาเนี่ย พี่โบ๊ทจะทาเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวพี่โบ๊ทนะคะ จะใช้ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ถ้าน้องอยากได้สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็ใส่เหลืองเข้าไปอีก หรือถ้าอยากได้น้ำตาลโทนแดงก็ใส่สีแดงเพิ่มนะคะ ทาให้ทั่วๆทั้งแผ่นนะคะ แล้วก็ทั้งสองด้านเลย ทีนี้เราจะมาทำประตูกันนะคะ พี่โบก็จะวาดลายของประตูลงไปก่อนนะ โดยพี่โบนะคะจะใช้คัตเตอร์ในการตัดค่ะ แต่น้องๆอย่าลืมนะคะว่าคัตเตอร์เนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะ ถ้ามีพ่อแม่อยู่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาช่วยเลยนะคะ ถ้าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปทำลายอิฐที่กำแพงกัน แล้วก็จะมาเขียนตัวอักษรตกแต่งที่ประตูกันค่ะ ตีเส้นแบบนี้ก่อนเป็นแนวยาวไว้นะคะ ในการตกแต่งกำแพงนะคะน้องๆ น้องสามารถตกแต่งตามจินตนาการของน้องๆได้เลย น้องบางคนอาจจะวาดเป็นรูปต้นไม้ รูปดอกไม้ หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่โบนะคะ จะทาแบบนี้ทั้งหมดสองด้านเลย แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่กำแพงด้วยกันเลยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะน้องๆ เราจะไปประกอบสวนสัตว์กันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปประกอบกันเลยค่ะ เราจะใช้กาวในการติดกำแพงเข้ากับพื้นที่สวนสัตว์ของเราค่ะ เดี๋ยวพี่โบ๊ทนะคะ จะเอาสัตว์ลงตามคอกต่างๆเลย นี่น้องเสือ น้องม้าลาย น้องๆนะคะ สามารถเลือกสัตว์เองได้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยอยากเอาสัตว์ตัวไหนไปอยู่ในคอกไหนนะคะ แล้วการเล่นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างจินตนาการของเราด้วยนะ แค่นี้สวนสัตว์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และถ้าน้องๆทำสวนสัตว์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โบทจะพาไปดูของประดิษฐ์ชิ้นถัดไป ซึ่งบอกได้เลยว่าของประดิษฐ์ชิ้นถัดไปเนี่ยทำง่ายมากๆ และที่สำคัญเนี่ยยังสนุกไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือการทำ OX มหาสนุกนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลย อุปกรณ์ทำ OX มหาสนุก กระดาษลัง ก้านลูกโป่ง กระดาษรูป OX กาว กรรไกร คัตเตอร์ โดยขั้นตอนแรกนะคะ พี่โบจะทำสี่เหลี่ยม เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ เป็นทรงจัตุรัส สาม ช่องด้วยกัน พี่โบก็จะตัดนะคะ ตามรอยที่วาดเอาไว้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าพี่โบมีช่องที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ แล้วก็จะมาพับกันค่ะ เป็นสามเหลี่ยมทรงพีระมิด นี่เลยค่ะน้องๆ ทีนี้เราจะมาตัดสามเหลี่ยมปิดตรงนี้กันค่ะ ก็จะตัดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองอันด้วยกัน เพื่อปิดหัวแล้วก็ท้ายของมันค่ะ ทีนี้นะคะน้องๆ เราจะมาติดตัวสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดกันก่อน โดยการใช้สกอตเทปค่ะ ต่อมาพี่โบนะคะจะทากาวแปะลงไป กดเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะคะน้องๆ โอเค แล้วเมื่อทุกคนนะคะได้เป็นทรงพีระมิดออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยพี่โบก็ได้ปริ้นตัว O กับ X ออกมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ แล้วก็ทากาวแปะลงไปกัน หรือว่าถ้าน้องๆไม่อยากปริ้นน้องๆก็สามารถวาดตัดกระดาษแปะลงไปก็ได้ หรือว่าจะวาดลงไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ นี่แค่นี้ก็อยู่แล้ว เราก็จะมีตัวแบงค์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือช่องว่าง เราก็จะติดลงไปเลย แต่แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มี O มี X แล้วก็มีช่องว่างนั่นเอง ดังนั้นน้องๆก็ต้องทำแบบนี้ทั้งหมด เก้า อันด้วยกันถูกต้องค่ะ นี่เมื่อน้องๆได้ตัวแบบนี้มาให้น้องๆนะคะ หาไม้เจาะเข้าไปตรงกลางของสามเหลี่ยมหรือว่าตรงกลางของพีระมิดนั่นเอง ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ พยายามเจาะให้อยู่ตรงกลางของตัวพีระมิดนะคะน้องๆ ทีนี้เมื่อน้องๆเจาะครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ไม้ลูกโป่งนะคะ ในหนึ่งไม้นะคะ เราจะเสียบเข้าไปทั้งหมดสามอันแบบนี้นะ ทีนี้เราจะมาทำกล่องใส่กัน พี่โบนะคะจะใช้กล่องเหลือใช้แบบนี้ เราจะตัดปีกกล่องทิ้งกันนะคะน้องๆแต่ก่อนใส่นะคะน้องๆ เราก็จะมาทำการวัดขนาดกันก่อน เว้นเอาไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราหมุนพลิกในการเล่นเนี่ย ทั้งสามอันจะไม่ชนกัน ทีนี้เทคนิคในการเจาะรูนะคะ น้องๆต้องเอาตัวสามเหลี่ยมเนี่ย ด้านบนสุดนะคะ ไม่ให้เกินขอบกล่องของเราค่ะ มาจุดเอาไว้แล้วก็เจาะลงไปตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย เราจะเจาะแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย และหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปข้างในเลยค่ะ เราจะมาเก็บขอบกันเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกล่องของเล่นของเรา น้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยนะ เอาตามจินตนาการของน้องๆเลยค่ะ ทีนี้เมื่อน้องๆนะคะ เอาไปเล่นกับเพื่อนๆหรือว่าคนที่บ้านเนี่ย อยากตอบตัวไหนก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลยค่ะ ทั้งสนุกทั้งทำง่ายเหมือนที่พี่โบ๊ทบอกเลย และสำหรับวันนี้นะคะน้องๆ เราได้ทำของเล่นไปทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสวนสัตว์ทำเองนะคะ แล้วก็เกม OX มหาสนุก ทำง่ายแล้วก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะน้องๆ ที่สำคัญเนี่ยยังได้ฝึกทั้งจินตนาการแล้วก็การละเล่นของเราด้วยล่ะค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ได้ประดิษฐ์ตามพี่โบ๊ทเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ส่งมาทางแฟนเพจ Mahidol Channel ด้วย พี่โบ๊ทรอดูอยู่นะ อ๋อที่สำคัญนะคะพี่โบ๊ทเนี่ยถูกใจชิ้นไหนจะส่งของรางวัลไปให้ถึงที่บ้านอย่างแน่นอนเลย ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ที่ส่งเข้ามาพี่โบ๊ทได้ดูหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ส่งของรางวัลไปให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เตรียมรอรับกันได้เลยนะคะน้องๆ แล้ววันนี้พี่โบ๊ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมว่า DIY ง่ายนิดเดียว แล้วพบกับพี่โบ๊ทและจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ได้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย